พวกผมก็ตกลงกันภายในฮะว่า จะเปลี่ยนสีกันใหม่ครับ
ครับเปลี่ยนสี
แต่ว่าใช่แต่มันน่าจะเปลี่ยนเลยทันทีไม่ได้มันต้องรอวันที่20ครับ
เข้าใจครับ
ใช่ ก็ระหว่างนี้ผมก็น่าจะไม่ใส่สูทกันเลยครับสีเขียว
โอเคครับ
ใช่ครับประมาณ
พี่ส่งมากี่ถุงแล้วเนี่ยหนูงงไปหมดนะ
ไม่พี่เพิ่งส่งให้ไอ้ขวดไป5แล้วก็ส่งให้มึงไป1ก็6ถุงเอง
อ๋อ
ส่งเรื่อย
แต่ที่พี่ขวดไม่ถึงหนูนะ
อะไรวะ
ไอ้ขวดถึงไอ้ลิง
เขามาแล้ว
ถึงไอ้ลิง
อ๋อ
ๆมายังเหรอ มาแล้วมั้งไม่ไง ใช่ปะ คนที่เขามาคุยไง เอ๊ะกำลังจะไปเอาข้าวไม่ต้องเอาละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเบคนะ
ครับเบค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อย
ทุกคนเลย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ครับนั่นแหละครับอย่างที่อัลฟาโทรไปคุยกับ ก๋วยเตี๋ยวข้าว
ครับ ว่ายังไงนะเอ่ย
ไม่ได้คุยธุระกันอยู่ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่
คุยธุระอยู่ครับใครมานะ ครับ
อันนี้คุยได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับได้เลย
พวกผมก็ตกลงกันภายในฮะว่า จะเปลี่ยนสีกันใหม่ครับ
ครับเปลี่ยนสี
แต่ว่าใช่แต่มันน่าจะเปลี่ยนเลยทันทีไม่ได้มันต้องรอวันที่20ครับ
เข้าใจครับ
ใช่ ก็ระหว่างนี้ผมก็น่าจะไม่ใส่สูทกันเลยครับสีเขียว
โอเคครับ
ใช่ครับประมาณนี้
แต่ก็อุบไว้ก่อนใช่ไหมไม่เป็นว่าเป็นสีอะไรอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่คุยกันอยู่ว่าเป็นสีอะไรแบบนี้ครับ
โอเคครับแต่ว่าจะไม่เป็นโทนสีเขียวแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับไม่เป็นสีเขียว
โอเคครับก็ระหว่างนี้จนถึงวันที่20ก็ ไม่ใส่สูท สีเขียวแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
โอเคจ้ะ
สู้ๆนะครับ MIT ทุกคนเลย
ครับ
ครับ
นี่เราจะไม่มีปัญหากันไม่มีใครอยากมีปัญหากันหรอก
ครับ
ใช่ครับ ไว้พวกผมมาคุยเล่นกันครับเดี๋ยว
ได้มา
ได้ครับแวะมาเมากันด้วยได้ตลอดเลย
พกแก้วมาด้วยนะคะ
ได้ครับ
social distancing นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคนติดตามใหม่นะ
ไม่ค่อยได้คุยกับใครไงแบบมันฟาร์มกันอย่างเดียวไงเดี๋ยวต้องมารู้จักกับคนในเมืองเพื่อนอะไรเงี้ย
ได้ครับอันนี้ปกติยืนอยู่แลนด์ไหนอะครับ
ปกติยืนอยู่บางนาครับแต่ว่าไม่ค่อยอยู่แลนด์ครับปกติมัน
อ๋อ
OC เยอะช่วงนี้แล้วก็ ฟาร์มเกาะอะไรเงี้ย
ครับก็เนี่ยถ้าเกิด ไม่มี
อะไรนะ
ไม่รู้จะไปไหนก็แวะมากงกงกับ
เดี๋ยวโทรไป
ลุงขี้เมาคนนี้ได้อะ ส่วนใหญ่นั่งอยู่แลนด์
ใช่ครับ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
นี่ก็ขี้เมาเหมือนกันฮะเนี่ยไอ้อร่อย
ที่เมาเหมือนกันก็มาด้วยกันได้
เคี้ยวให้หมด
กันได้ครับถ้างั้น
อร่อยเมาโชว์ดิอ๋อยังไม่ดื่มโอเคยังไม่ดื่ม
โอ้ยมันต้องเผาหัวตั้งแต่5 โมงเฮ้ยสิ่งของใครเนี่ยอันนี้ของใครเนี่ย
เกินไปหรือเปล่า
อันนี้ของใครเนี่ย
เอาแล้ว
นี่ก็เสียงอะไร
เหล้าที่ดีคือแสงโสม
เหล้าที่ดีคือหงทองครับ อันนี้จะแตกคอกันเรื่องนี้อย่างเดียวครับ
เหล้าที่ดีคือเหล้าฟรีครับ
ไม่ได้กินโซจูฮัลโหล
เหล้าที่ดีคืออะไรก็ได้ที่เป็นน้ำใสค่ะ โซจูกับแอสลูดก็พอ
เดี๋ยว
ก็มีแต่วันนี้ที่บาร์มีนมชมพูนะครับ
มีอะไรนะครับ
นมชมพูครับที่บาร์
เฮ้ยนี่ชมพูกันหมดทุกคน
เฮ้ย
เนนอย่าพูด
หมายถึง
เบรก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 
หยุดพูดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
นมชมพู
โหดีนะลิงชูนิ้วโป้งเนี่ยกูตกใจชูนิ้วกลาง
มีช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตนอนอยู่ข้างหลังเนี่ยนมช็อกโกแลต
ก็
double อะ double
คืออะไร
ขอบคุณนะครับที่มาบอกไว้ก่อน
สัตว์กูเอง
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็วันที่20เหมือนกันครับไว้เจอกันนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเจออะไรอ่ะ
เจอกันก็ว่าเขาสีสวยใหม่สีใหม่ชุดสีสวยใหม่ว่ะสีใหม่สวยไหม
อ๋อสีไฟใหม่เว้ยโอเคครับเดี๋ยวรอชมสูตรสวยๆเลยครับ
โอเคครับ
ยังไงก็มาเมาด้วยกันได้ค่ะ
ได้ครับ
แต่ถือแก้วมาด้วยนะเน้นย้ำว่าถือแก้วมาด้วย
ถือแก้วอย่างเดียวไม่พอถือแอลมาด้วย
อันนี้ตรงนี้
เพราะตรงนี้กินกันทุกวันนี้ก็แย่งกันไม่พอแล้ว
ไม่
นั่งกินข้าวพี่
ได้เลยครับเดี๋ยวไว้มาเมากัน
ก็มาเปิด
ได้เลยครับได้เลย
โอเคครับขอบคุณครับเจอกัน
เจอกัน
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ลง airdrop ไหม
ไอดอปโป้
วิเขาจะ open in แล้วเนี่ย ไปปะ
นอนเตียงก็ยังไม่ได้นอนไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่จริงๆเหรอไม่เอา
ไปเลยแต่ใส่ชุดก็ไปดิไปเลย
แล้วนอนเตียงอ่ะ
ไม่ต้องนอนแล้วไป
เล่นแบบไม่ใช้ของอะ
โอ้ย
บอสลุงบอสลุงนินสั่งแล้วไป
กดผิดกดผิดอีกแล้ว
ไอดอปนู่นนะ
ผู้ปาทายปั๊บจะไป airdrop เหรอ
ไม่ไปไปทำไมไป training แล้ว
มีแค่นี้ครับทุกคนเขายอมเจรจาเปลี่ยนได้โดยช่วยดี
ปั๊บไป training กับใคร
โอเอสอะ
เขา
เล่นด้วยได้เปล่า
จบได้ด้วยดีครับเขามายอมเปลี่ยนได้ด้วยดีโดยที่แบบว่าไม่มีข้อไม่มีอะไรเลยตอนแรกคิดว่า
เปลี่ยนชุดกันดีกว่าอุ๊ยดูเดี๋ยว
จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่เขาก็ถือว่าว้าถือว่าจบได้ด้วยดีครับดีมาก
ลุงขอลองขับได้ไหมเนี่ยไอ้คันเนี้ยมันลองได้ปะวะ
ไปได้ไปได้
ลองได้
ลองได้แต่ห้ามไปตกปูนนะ
เออโอเค
ใช่ใช่
พี่หนมเหรอโหโห
ถอดรองเท้าอ่ะหนุ่ม
หน้าเท่ามากเลยลูก
ผมทรงเดียวกับลุงนินเลย
เหี้ย
แล้ว OP อ๋อคือ
ไม่เหมือนกัน
กับ OP ได้มีการเจรจากันก่อนหน้าที่จะขึ้น stream นะคะเรื่องเปลี่ยนสีสูทคือของเขาจะออกไปในแบบเขียวอมเทาซึ่งมันจะเป็นแบบคือตอนเนี้ยรูปที่มีตอนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาดูก่อนนะรูปที่มีตอนนี้คือมองไปมองมาแล้วคือมันก็ไม่ใช่สีแบบไม่ได้เขียวแบบเนี้ยครับแล้วเขาใช้ชื่อสีเป็นอีกชื่อหนึ่งซึ่งเดี๋ยวถ้าลงในประกาศในเมืองเดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตกันอีกทีหนึ่งซึ่งเพราะมันถือว่ายังอยู่ในข้อตกลงที่ตกลงกันไว้คือเขามันจะไม่พยายามมาแบบมาทับทางกันหรืออะไรกันก็ถือว่าโอเคแล้วครับถือว่าเป็นการเจรจากันได้ด้วยดีครับส่วน MIT ก็ตามนั้นครับเปลี่ยนสีสูตรถูกครับไม่ต้องเปิดครับไม่ต้องเสียทรัพยากรแต่ว่าก็
ใบไงใบ
ก็จะซื้อต้องซื้อกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ต้องดูกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าต้องรอติดตามกันแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรแหละตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับถือว่าจบกันได้ด้วยดีทั้งสองแก๊ง
เปิดยังเปิดแล้วนะไม่ขึ้นหรอขึ้นแล้วส่งของมันช้ามากเลย
เราทำจริงรอแก๊งอื่นมาเลยโลโอ้ตายละแยกโหรับมือกันให้อย่างการมามันกันเลยทีเดียวฝากดูการเจริญเติบโตของแก๊งไอลิงด้วยนะคะขอบทุกคนขอบคุณค่ะ